นี่ค่ะ ยาไม่พอค่ะ ต้องไปซื้อมาใหม่ คลิปสองต่อนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ยาไม่พอค่ะ ต้องไปซื้อมาใหม่ ตอนนี้ก็คนงานก็กำลังจะผสมยา นะคะ น้ำก็ไหลดีจริง นะคะ ที่เห็นเขียวๆนี่ ทั้งหญ้าทั้งข้าวนะคะ ทั้งหญ้าทั้งข้าวเท่าๆกันเลย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตามท้องนา ไข่หอยค่ะ สีชมพูสวยจัง ก็เรียกไข่หอยเชอรี่นะคะ เพิ่งจะมีมาปีสองปีนี่แหละ แต่ก่อนไม่เคยมี ดูค่ะ ไปค่ะ รีวิวค่ะ แดดก็ร้อนร้อน น้ำก็เยอะ คนงานบอกว่าใกล้เสร็จแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 5 ไร่ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ น้ำเยอะจัง ไม่ฉีดก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้สมศรีก็มารีวิว มาถ่ายทำชีวิตเกษตรกร ของสมศรีเองนี่แหละค่ะ ที่เห็นเขียวๆนี่ทั้งหญ้าทั้งข้าวนะคะ ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม คนละครึ่งเลย หญ้าข้าวแบ่งกันคนละครึ่งเลยค่ะ เยอะมาก นาก็จะรกๆหน่อย ตอนแรกไม่มีข้าวเลยนะคะ ตอนแรกไม่มีข้าวเลย พอดีน้ำมาท่วม ปล่อยไว้ครึ่งเดือนมาดูอีกทีนึงโหทั้งข้าวทั้งหญ้าพอๆกัน วันนี้ก็เลยซื้อยามาให้คนงานกำจัดให้ ก็คงจะพอได้อยู่หรอก ปีนี้ ก็อย่างนี้แหละเนาะชีวิตชาวนาคนเรา ชีวิตเกษตรกร เกษตรการทำนาค่ะ ไปไกลๆนู้นก็เป็นต้นตาลนะคะ แปลงนู้นแต่ก่อนก็เคยทำ ตอนนี้เจ้าของที่เขาเอาคืนก็ให้ใครก็ไม่รู้ปลูกอ้อย อ้อยก็งามนะปีนี้ ก็บอกว่าอ้อยก็ราคาดี ข้าวแต่ข้าวเนี่ยราคาไม่เคยดีเลยแต่ตั้งแต่ทำมา ขาดทุนทุกปี แต่ก็ต้องทำค่ะ ข้าวครึ่งหญ้าครึ่ง ไปค่ะ ไปดูกันว่าคนงานเขาฉีดยายังไง วันนี้ก็เอามา2 คนนะคะ คนงานก็ไม่ใช่ที่ไหนหรอก คนใกล้ๆบ้านนี่แหละ ลูกหลานนี่แหละ ดูน้ำที่คะ น้ำก็ไหล ถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะใกล้หมดเวลาแล้ว สิงหากันยาก็กันยาตุลา มีเวลาให้ข้าวตั้งต้นแค่2 เดือนเอง ทั้งข้าวทั้งหญ้า พอๆกันเลย ข้าวหญ้า ดูเลยค่ะ การผสมยา พอไหม ยาพอไหม เมื่อกี้นี่ก็ซื้อมาอีกชุดหนึ่งนะ ค่ะ ยาสโนเหลือตั้งเยอะไหนว่าไม่พอของตะดอกก็ยังอยู่ นี่ก็ซื้อมาขวดหนึ่ง200นะ
บ่ได้ไปเบิ่งของเพิ่นเดี๋ยวทีแรกคิดว่า
อ๋อ
ของเพิ่นเบิดนะ
แกใส่น้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซื้อมาเมื่อกี้นี่ก็แบบนี้แหละยี่ห้อเดียวกันนี่แหละยา นี่ไง ยามาจากประเทศนอกค่ะ นะคะ ดูการผสมยา ที่เห็นเขียวๆนี่หญ้าทั้งหญ้าทั้งข้าว หญ้าครึ่งหนึ่งข้าวครึ่งหนึ่ง มันมีข้าวเดี๋ยวนี้
มีอยู่
มีข้าวไหม มีเนาะ ได้ฉีดยาสักครึ่งเดือนแล้วแม่ก็อาทิตย์หนึ่งแล้วถึงมาดู คอยดูที่มันจะเป็นยังไง
แต่มันรีบ
ฮะ
ๆเข้ามันรีบๆมันบ่
ฮะ
มันบ่เป็นกอบ่เป็นอย่างนะข้าวมันเป็นต้นรีบๆต้นรีบๆ
มันเป็นต้นอยู่ไหมเนี่ย คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ